บ้านใต้ดินในส่วนของที่2นะครับขุดไปยังไม่เท่าไหร่นะครับก็เจอของดีจนได้นะฮะในช่วงเช้านี้นะครับระหว่างที่เรารอแมคโครกันอยู่นะฮะจังหวะว่างๆนะครับก็เลยให้พี่ไก่ทำกรอบของเรื่องป้ายสปอนเซอร์นะที่ผมเคยพูดไว้ตอนไลฟ์สดนะครับว่าผมจะเอาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเราครับมาติดไว้ตรงด้านข้างของตัวลิฟต์หรือไม่ก็ตรงด้านหน้าของตรงตัวบ้านส่วนทางด้านน้องๆเด็กๆนะครับผมได้ทำการรื้อหญ้าเก่าออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าน้ำท่วมแล้วมันเน่าเดี๋ยวเราก็จะทรายมาถมใหม่นะครับแล้วก็เริ่มปูหญ้ากันใหม่นะมาทางด้านพี่ไก่ครับตอนนี้ไม้เราไม่พอนะเราเลยต้องจำเป็นต้องแบบผ่าไม้ให้เล็กลงนะครับเพื่อเอาเศษไม้อีกอย่างหนึ่งมาใช้ในส่วนตัวของทางการยกระดับของความสูงของป้ายขึ้นมานะเองก็ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันนะครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็ใช้เครื่องมือของเดิมๆนะครับก็คือเลื่อยวงเดือนของมาสรุนั่นเองเป็นวงเดือนตัวเดิมเลยครับตัวเก่าที่เราใช้กันสร้างบ้านต้นไม้หลังที่2เนี่ยแหละก็ใช้จบมาสร้างบ้านได้เป็นหลังแล้วนะหลายคนที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมากแล้วนะฮะในตอนเช้าถึงเที่ยงของวันนี้นะครับฝนก็ได้ทยอยตกมาอยู่ตลอดเวลาครับเรื่อยๆมีอารมณ์แบบว่าหยุดบ้างเบาบ้างนะครับหนักบ้างปะปนกันไปนะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยนะครับต่อให้ฝนตกมาขนาดไหนพวกเราก็ต้องทำงานกันต่อไปนะเหมือนว่าพวกเราจะชินกับฝนไปแล้วนะตอนที่เราสร้างบ้านต้นไม้หลังที่2ก็ตกแทบทุกวันเหมือนกันนะครับก็ชินไปแล้วเมื่อพี่ไก่ได้กรอบมา1อันนะครับผมก็ลองมาทาบดูนะก็น่าจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับจะทาเป็นกรอบสีขาวนะครับทั้งหมดประมาณ6ป้ายเมื่อช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับเมื่อเราทานข้าวกันเสร็จทรายที่ผมได้สั่งมานะครับก็ส่งมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ให้น้องๆจัดการเลยนะครับทำไมผมต้องปูทรายใหม่นะครับเพราะว่าระดับพื้นของเรามันยังไม่เท่ากันนะฮะพอฝนตกลงมาน้ำมันเกิดการขังนะครับเมื่อน้ำมันขังครับมันเป็นแอ่งเนาะน้ำมันก็เลยไม่ไปไหนนะครับหญ้าก็เลยเน่านะครับเราก็เลยทำการเททรายใหม่ให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวปูหญ้าใหม่แล้วกันช่วงจังหวะที่น้องๆกำลังทำงานในการเททรายหรือปูทรายกันอยู่รถแมคโครขนาดเล็กก็ได้มาถึงของเราแล้วนะครับขนาดใหญ่มันเข้าไม่ได้นะครับต้องใช้ขนาดประมาณนี้เมื่อแมคโครเข้ามาถึงพื้นที่ที่เราต้องการจะขุดแล้วนะครับก็ให้พี่ไก่ไปบอกตำแหน่งพิกัดนะครับว่าเราจะขุดแบบไหนทำยังไงกันเมื่อเราคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันดับแรกแมคโครนะก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เราก่อนนะครับไม่น่าจะใช่นะครับแมคโครต้องเคลียร์พื้นที่ในการทำงานของเขานะฮะเพราะตรงจุดนี้มันมีกองขยะอยู่เยอะนะครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ท่อนไม้เศษเหล็กอะไรต่างๆนะครับเพียบเลยนะต้องเคลียร์ออกให้หมดเมื่อทางแมคโครเขาเคลียร์หน้าดินเสร็จแล้วนะครับก็ลองขุดดูเลยนะลักษณะของตัวบ้านนะครับผมเลือกใช้อยู่ที่6 คูณ 8 เมตรนะครับลึกลงไป 3 เมตรนะตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยผมใช้การเทปูนทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการก่อมาทางที่น้องๆเด็กๆกันบ้างครับตอนนี้ก็น่าจะปูทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับกว่าจะได้ปูหญ้านะครับเพราะตอนนี้หญ้าเขาบอกว่าฝนตกหนักนะครับมาไม่ได้ในจังหวะนี้ครับผมก็ลองมาเข้าห้องน้ำดูนะ feel ดีมากๆเลยนะที่เรานั่งทำธุระส่วนตัวอยู่นี่รู้สึกว่ามันสบายสบายดีนะแบบนั่งไปมองเห็นภูเขาไปอะไรประมาณนี้ฮะเลยถ่ายมาให้ดูก็โปรเจกต์ต่อไปครับแล้วก็น่าจะเป็นเขาลูกนู้นนะที่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้ที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมอยากสร้างบ้านฮอบบิทนะครับเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะรอบ้านใต้ดินเสร็จก่อนนะก็ลงมาดูทางแมคโครกันต่อนะครับแมคโครเขาขนาดเล็กนะครับทำได้อะไรมากไม่ได้นะฮะต้องช้านิดหนึ่งส่วนในระหว่างที่พวกเราทำอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางแมคโครก็ขุดต่อนะครับพวกเราก็กับพี่ไก่ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเหมือนกันนะครับมานั่งตัดไม้ที่ยกขึ้นมาจากขอบสระเมื่อกี้ไม้ตรงนี้เป็นไม้มะขามนะครับที่ผมกับพี่ไก่ได้โค่นทิ้งไปนานแล้วเหมือนกันนะเป็นไม้แห้งเลยนะครับพวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับไม้ต้นนี้ดีนะครับก็เลยเอาเลื่อยโซ่ของมาซารุนะครับ2ตัวเลยนะเราก็จะตัดไม้เป็นท่ ท่อนไว้นะครับเพื่อเอาไว้เผาตอนหน้าหนาวแล้วกันเนาะปกติแล้วครับเขาจะใช้เลื่อยยนต์ในการตัดนะผมกับพี่ไก่แล้วก็พวกเรานะครับทีมงานนะเล็งเห็นว่าเลื่อยโซ่มาซารุก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อไม่ต้องเสียงดังอะไรมากมายครับสบายๆนะเลื่อยโซ่ผมก็ใช้มาตั้งแต่บ้านต้นไม้หลังที่2แล้วครับทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ใบที่เราใช้ก็ยังเป็นใบเดิมนะครับเครื่องก็เครื่องเดิมๆนะครับที่เราเคยใช้กันเนาะหลายๆคนจะรู้จักอยู่แล้วนะนี่เราเล่นไม้มะขามเลยครับเจอแกนด้วยให้เห็นกลมๆตรงกลางๆไหมฮะนั่นแหละคือแกนมะขามนะครับอย่างแข็งเลยนะฮะถือว่าตัดได้ง่ายๆสบายๆเลยครับใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่ครับดูรอยยิ้มของพี่ไก่เอาเองแล้วกันนะเรื่องแบตนะครับนี่เราตัดมาก็เยอะพอสมควรแล้วครับ
โดย แต่ นะฮะ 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 ก็ ส่วน
ดูแบตดิ
แบตก็ยังเหลือประมาณ3ขีดกว่าๆนะครับ2 ขีดกว่าๆครับผมก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
โอ้โหแบตยัง เต็มอยู่เลย นี่ตัดไปหลายท่อนเลยฮะ
ก็ถือว่าโอเคเลยครับผ่านนะฮะการที่เราได้ทดลองมาใช้งานจริงๆประมาณ 2 เดือนนะครับก็เดี๋ยวจะใช้ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะพังนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพังตอนไหนนะ
ตัดไปหลายท่อนเลยฮะ เหลือเลยแบต
ตัด
มาช่วงตอนเย็นกันบ้างนะครับทำกรอบเสร็จแล้วก็จะมาทาสีขาวนะก็ให้พี่ไก่ลองขึ้นไปติดดูนะครับเป็นป้ายของสปอนเซอร์นะฮะป้ายด้านบนสุดนะครับจะเป็นป้ายของมาซารุแบบตายตัวเลยนะครับป้ายที่รองลงมาไล่ลงมาระดับชั้นนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ต่างๆนะครับคนที่ส่งอะไรมาให้เราใช้อะไรประมาณนี้นะตอนนี้เราก็น่าจะมีประมาณ
แล้วผม
3-4 เจ้าเองนะครับก็ยังขาดอีก 2-3 เจ้าถือว่าป้ายยังว่างอยู่นะฮะเผื่อใครอยากเป็นสปอนให้เราก็เรียนเชิญได้เลยเพราะในทุกๆวันผมต้องถ่ายบ้านหลังนี้อยู่ประจำอยู่แล้วนะครับต่อมาเราก็มาลองติดไฟอีกยี่ห้อหนึ่งดูเจ้านี้เขาก็อยากเป็นสปอนในอนาคตให้เราเช่นกันนะครับเขาส่งไฟมาให้เราทดลองติดดูก่อนที่ผมเคยบอกไปในไลฟ์สดนะครับว่ามีเจ้าหนึ่งเป็นเรื่องของไฟนะครับคือแบบว่าผมจับแล้วงานไม่มีกองแก๊งเลยครับคือพลาสติกเขาแข็งมากๆเลยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับขอ
ก็ นะฮะ นะฮะ นะฮะ
test ดูก่อนแล้วกันนะครับมาทางรถขุดของเราบ้างนะครับสิ่งที่เราเจอก็เจอแล้วนะครับนี่คือน้ำตาน้ำนะตรงจุดนี้นะครับมันคือสิ่งที่ผมต้องเจอนะครับและผมก็อยากเจอมากๆด้วยนะฮะคือถ้าเราขุดลงไปแล้วเราทำได้เลยเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับผมอยากเจอแบบนี้มากกว่าครับมันมีอะไรที่แบบว่าเราต้องท้าทายตัวเองอยู่เสมอนะครับจะทำได้ไหมจะผ่านไปได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้เราจะทำยังไงให้น้ำไม่ซึมเข้าห้องให้น้ำไม่ท่วมห้องอะไรอย่างนี้เจออะไรยากๆเนี่ยมันก็ยิ่งท้าทายกับพวกเราดีเหมือนกันนะพวกเราไม่เคยเจอเอาใจช่วยพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ตรง แบบนี้